พี่แล้วพี่โดนมา
เนี่ยมันกรีดอะไรเนี่ย เนี่ย อ่า ใช่ใช่ เนี่ยมันกรีดไปแบบนี้เลยเนี่ย
เนี่ยนะป้า
อ่า คงไม่มาดูทุกวันเลยเนี่ยถ้ามันมาน่ะ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าผลงานมันไง เนี่ยไม่ได้ ไม่มีตังค์ไปซื้อผ้าใบเปลี่ยนแล้วเนี่ยใช้ผืนนี้ไปแหละ คนค้าขายจะมีอะไรนักหนาใช่ไหม ซื้อ ซื้อเช้ามาจ่ายเย็นไปก็ ส่งให้บางหมด
แล้วก็พูดออกไป
ใช่ไปกู้ดอกรายวันมาเนี่ย จะไม่มีจะซื้อผ้าใบเลยให้มันดูเลยเนี่ยที่มันทำไว้อะ
พูดออกไปวันมาเท่าไหร่ป้า
เราปิดให้มันดูทุกวันเลยนะ ไม่ได้ทิ้งไปเลยผ้าใบผืนเนี่ย อยู่เย็นก็ได้อยู่เย็นอ่า
ขโมยที่เขามาขโมยผลไม้ของป้าเนี่ยค่ะนั่นน่ะเข้ามากี่คนป้า
ค่ะ จ้ะ เพราะวันนั้นยังไม่มีกล้องก็ยังไม่รู้มันมากี่คนแต่เนี่ยมันยก ยกถังอย่างเงี้ยไป แล้วก็ยกพวกไอ้ คันตะลุก มะละกออะไรแตงโมสับปะรด แล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ อ่าของดองเขาเป็นโลโลอ่ะยกไปหมดพร้อมทั้งไอ้กะปิเนี่ยทั้งกระปุกเนี่ยมันยกไปหมดเลย
และที่เราจับได้เนี่ยคือวันวันที่เท่าไหร่คะที่คุณเกิดเหตุ
แล้ว แล้วนี่มันมันก็ไปคืนแรกก่อนนะคะแล้วคืนสองมันก็มารับอีกรอบหนึ่ง รับอีกรอบหนึ่งป้าก็เลยติดกล้อง
ประมาณวันที่เท่าไหร่ป้า
วันนั้นวันที่สิบห้าแล้วสิบ
สิบห้าสิบห้าเดือนเดือนสิงหา
อ่า สิบสิบห้าสิบหก
สิบห้าหกค่ะ
แล้วก็สิบเจ็ดเว้นสิบแปดมาอีกที่ป้าติดกล้องแล้วที่ได้ภาพมันอยู่
ห้าสิบหกเว้นสิบเจ็ดสิบแปดมา
อ่าได้ภาพมันเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หมดเลย รอบรอบสุดท้ายเนี่ยกรีดผ้าใบหน้าร้านหมดเลย เอาแก้วมังกรขนไปหมดทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
ไม่เหลือเลยรอบสองก็ยกเป็นกล่อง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 ไปเลย เงินประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทที่มันเอาไปอ่ะ
ที่ป้าเก็บไว้ในร้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะป้าเพิ่งลงของใหม่ที่มันมาเอารอบหนึ่งรอบสองค่ะ รอบสามนี่ก็เหลือน้อยขนเอาไปหมดไปอีกรอบหนึ่ง ขนเอาไปหมดเลย
แล้วที่เท่าที่เราเห็นเนี่ยคือเข้ารถอะไรมาคะป้า
ค่ะ
เอารถ
ป้าเดาว่าเป็นซาเล้งแต่ไอ้รอบสามเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วมันเอามอเตอร์ไซค์มาใส่หน้าร้านเลย
อืม
มาใส่หน้าร้านเลยไม่เกรงใจเลยมาเปิดขีดหน้าร้านเอาเอาแก้วมังกรใส่หน้ารถหน้ารถหน้ารถไปเลย
อืม ซึ่งป้าก็คิดว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่คนคนเดียวกัน แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คนคนเดียวกันมันก็จะรวมกันซาเล้งกับไอ้เนี่ยมันน่าจะเป็นพวกเดียวกัน
ค่ะ
เอาใส่รถเลยหน้าร้านเลยย่ามใจมากเลย
คือพอป้าปิดร้านป้าก็จะเอาผ้าใบมาปิดร้านไว้
ใช่ป้าจะคุมไว้ค่ะ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่นะมันยกไปหมดเลย แล้วเนี่ยเป็นโลเป็นโลเป็นโลของมันลงใหม่ๆอ่ะหมด มันเอาไปหมดเลย แม้แต่กะปิมันก็ยังเอาไป พริกเกลือก็ไป
เรือเข้าไปด้วย
ที่ชาร์จแบตป้าน่ะ ทิ้งเอาไว้แบบเนี้ยก็มันไม่เคยมีประวัติอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ขนไม่หมด
เอาไป
ดึงไปหมดทุกอย่าง
แจ้งความอะไรอย่างคะเนี่ย
แจ้งแล้วเขาก็
ที่สภไหนคะ
ใช้ ไปทาง มันไปทาง กรุงเทพนนท์น่ะ ที่ตำรวจตีไว้ประมาณ เก้าพันกว่าหรือหมื่นนี่เนี่ยประมาณนี้ลูก เออ
ดีสักหมื่นหนึ่งนะป้า
จ้าตีสักหมื่นหนึ่งอ่ะ
โอ้มันมาในเดือนเดียวแล้วสิงหาเนี่ยนะ
สามแต่สามตีหมดเลย เปิดเอาไปหมดเลยของเขาอ่ะ มันจะเป็นวันโกนวันพระอย่างเงี้ย ตอนนั้นดอกมะลิมันจะแพงมาก มันก็จะมาโคนไปหมดเลย
เอาไปแล้วก็กดกุญแจเหมือนเดิม
มันเอาอะไรเอาอะไรไปมั่งอ่ะพี่
เอาดอกไม้ในถังไปทุกอย่างเลยมีของทุกอย่างอะ
เปิดยังไงคะพี่มันตัดแม่กุญแจหรือว่ายังไง
จะดอกยังไงก็ไม่รู้มันก็ล็อกเหมือนเดิมเพราะว่าตอนเช้าเรามาเราก็ไขกุญแจเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนวิธีทำใหม่ เอาโซ่คล้องไปเลยแล้วก็เอาโซโลล็อกอีกทีนึงจำไม่ได้ แจ้งความก็ไม่มีอะไรก็หายไป
นอนนี่เลยวันศาสตร์จีนอ่ะ
ป้าอยากจะฝากบอกในคนร้ายหน่อยนะบอกทำมาหากินเรื่องอย่ามาทำ
เราทำมาหากินเถอะอย่ามารบกวน คนแก่เลย หมดไปเนี่ยไปกู้เขาร้อยละยี่สิบมาซื้อของนะลูกไม่ใช่ว่านั่นนะ เออมาเบียดเบียนป้าแบบนี้ไม่ไหวแล้วป้าก็ไม่มีตังค์ไปลงทุนหรอก เพราะว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลง
ไม่ได้มาครั้งเดียวด้วยใช่ไหมป้า
มาตั้งสามครั้งก็ไม่ได้มาครั้งเดียว สองปีที่แล้วมันก็มาครั้งหนึ่งแล้วนะมันก็ขนไปอย่างนี้แหละ แต่เยอะกว่านี้อีกมันเอาไปอ่ะ
เอาอะไรไปบ้างอ่ะ
ซื้อใหม่ๆมาหมดเลย
เอาอะไรไปบ้าง
ทุกอย่างป้าจะขายทุกอย่างสาลี่แอปเปิ้ลแก้วมังกร ไอ้ไอ้
ร้านขวัญขายผลไม้
มะละกอทุกอย่างแอปเปิ้ลเอองุ่นอ่ะองุ่นเป็นกล่องอ่ะ มันก็ขนไปหมด
เพิ่งไปซื้อมา
สมอ๋อมันซื้อมา
ซื้อมาจากไหนตลาดไหน
เออสี่มุมเมืองซื้อสี่มุมเมือง
หมอหมอซื้อแต่มาวางไว้
ใช่มานั่นแต่ก็คุมแล้วก็กลับไปบ้านไปนอนเมื่อเช้ามาเปิดไม่เหลือแล้ว เหมือนมันมาตามเรามาติดๆอย่างเงี้ย
รวมมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นนะประมาณเกือบหมื่นเกือบสองหมื่นนะตอนนั้นอ่ะเพราะว่าลงใหม่หมดเลยอ่ะ
ที่ล่าสุดโดนอีกครับโดนอีกครับหมื่น
โดนอีกเป็นหมื่น เนี่ยไปกู้หนี้เขามาร้อยละยี่สิบเนี่ยกู้ไอ้บังมาเนี่ยมาซื้อของเนี่ย จะทำยังไงไม่มีทุนแล้วอ่ะ อย่ามาอย่ามารบกวนอย่ามาขโมยกันเลยเออทำมาหากินไปเถอะ ตำรวจจะได้ไม่จับ ติดคุกไปก็ไม่คุ้มกันหรอก
เห็นป้าตั้งรางวัลนำจับด้วย
ใช่ให้สองพัน ให้สองพันนะจับได้นะป้าให้สองพันเลยนะยอมเสียอีกรอบหนึ่ง ป้าให้เลยถ้าจับไอ้คนนี้ได้นะป้าให้สองพันเพื่อความสบายใจของป้า จะได้ไม่ต้องมา แบบนี้อีกทำตั้งใจทำมาหากินแล้วมันจะนั่นไง